เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับ Toyota CHR HEV GR Sport คันนี้ครับ สนับสนุนโดย
สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโต้คาร์โทร 025138850
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมเข้ามานั่งอยู่ในห้องโดยสารนั่งตรงตำแหน่งคนขับ หรือว่านั่งตรงหลังพวงมาลัยของ รถยนต์ Toyota CHR HEV GR Sport เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ติดเครื่องขึ้นมา พารถเคลื่อนที่ออกจากที่มาเรียบร้อยนะครับ ภายในนั้น CHR ออกแบบมาดีครับ เป็นรถทันสมัยนะครับ แม้ว่าจะใช้สีดำเป็นหลักสำหรับเจ้า GR Sport คันนี้ ซึ่งจริงๆแล้วก็ของแบบนี้เนี่ยอยู่ที่ทางใครทางมัน โดยหลักการเขาบอกว่าสีดำเนี่ยมันจะลดการสะท้อนไปรบกวนสายตาที่กระจก ไม่ว่าจะกระจกหน้าต่างกระจกบังลมหน้าก็ตามนะครับเบาะนั่งนั่งสบายครับ ปรับด้วยระบบกลไก ไม่ว่าจะเดินหน้าถอยหลังจะปรับพนักพิง ปรับดัน พนักออกมาก็ปรับด้วยระบบกลไกนะครับ สวิตช์ต่างๆ วางไว้ในตำแหน่งที่ง่ายต่อการใช้งาน ส่วนตรงพวงมาลัยนี่ก็เป็น Multifunction Steering Wheel นะครับ เชื่อมต่อกับ ระบบโทรศัพท์ได้ สั่งการเกี่ยวกับเรื่องของระบบความบันเทิง เพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็ยังมีการสั่งการที่ ปรากฏขึ้นที่หน้าจออยู่ตรงด้านขวา อย่างเช่นเรื่องของ ระบบการขับขี่ ซึ่งเลือกได้ 3 ระบบครับ คือ Sport Normal และก็ Eco ก็สั่งการอยู่ทางด้านขวานี่นะครับ เรื่องของมาตรวัดแผงหน้าปัดนั้น ยังคงดูง่ายๆ สบายตา แล้วก็ยังมีจอตรงกลางนะครับ แบบสัมผัส ซึ่ง สั่งการได้หลากหลาย ช่องแอร์4ช่องนะครับ สวิตช์แอร์ก็ อยู่ ตรงกลางของแผงหน้าปัดหรือว่าคอนโซลนี่ แล้วก็มีช่องเก็บของกระจุกกระจิกมากมายครับ คันเกียร์ก็ออกแนวสปอร์ต ตรงหัวคันเกียร์นี่ก็เป็นโลหะ ทำแบบอลูมิเนียมด้านๆหน่อยนะเพื่อลดการสะท้อน เบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงหลังคันเกียร์ แล้วก็มีกล่องเก็บของมีอะไรเรียบร้อย ตามแบบรถยนต์ทั่วๆไปนะครับเบาะนั่งนั่งสบายล็อกลำตัวเอาไว้ได้ดีนะครับ ด้านหลังพนักพิงก็ปรับพับได้ เดี๋ยวนี้รถที่มีรูปทรง แบบนี้เนี่ย ก็จะทำให้ปรับพนักพิงปรับเบาะนั่งด้านหลังได้หมด เพื่อที่ เจ้าของรถจะได้ใช้งานได้หลากหลายวัตถุประสงค์หรือที่เรียกกันว่าใช้งานได้อเนกประสงค์นั่นเองนะครับก็ เป็นเรื่องปกติของรถยนต์สมัยนี้นะครับ แน่นอนล่ะครับพอมี HEV ก็ต้องบอกว่าเป็นรถยนต์ไฮบริดนะฮะเรียกกัน ในภาษาสมัยนี้บอกนี่เป็นรถยนต์ไฮบริด แต่ว่าในความไฮบริดนั้นก็ยังมีเครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับก็เป็นเครื่องยนต์น้ำมัน เป็นเครื่องยนต์ในรหัส 2ZR นะคนไทยระบบ 2ZR หรือว่า 2CR เป็นเครื่อง 2ZR FXE ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบแถวเรียง เพลาลิ้นคู่เหนือฝาสูบเป็นเครื่องยนต์แบบ Atkinson Cycle นะครับ ที่มีจำนวนวาล์ว 4 วาล์วต่อสูบแล้วก็เป็นวาล์วแปรผันแบบ VVTi ของ Toyota เขาล่ะครับแน่นอนนะฮะ ความกว้างกระบอกสูบ 80.5 มิลลิเมตรระยะชัก 88.3 มิลลิเมตรความจุจริงๆก็ 1,798 ซีซี แรงอัดในห้องเผาไหม้หรือว่าแรงอัดในกระบอกสูบก็ 13 ต่อ 1 เครื่องยนต์น้ำมันเครื่องนี้นะครับ ให้กำลัง 98 แรงม้าเมื่อทำงาน 5,200 รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด 142 นิวตันเมตรเมื่อเครื่องยนต์ทำงาน 3,600 รอบต่อนาที แบตเตอรี่เป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ 201.6 โวลต์ 28 โมดูลนะครับ รวมทั้งเครื่องยนต์แล้วก็ไฟฟ้าแล้ว ก็มีกำลังรวมๆกัน 122 แรงม้า ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ ECVT รองรับน้ำมัน E20 นะครับ ถังน้ำมันก็จุ 43 ลิตร ยางเป็นขนาด 285 ซีรีส์ 50 ขอบ 18 นิ้ว ช่วงล่างก็ปรับแต่งมาเป็นแบบ GR Sport ซึ่งให้ความแน่นหนึบเกาะถนนดีขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้กระด้างอะไรนะครับ หนึบนั่งสบายนะไม่โยนไม่ยวบว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ รถคันนี้ยาวทั้งคัน 4,360 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,795 มิลลิเมตร ส่วนสูง 1,565 มิลลิเมตร ฐานล้อวัดจากดุมล้อหน้าถึงดุมล้อหลัง 2,640 มิลลิเมตรนะครับ ก็ เป็นข้อมูลเฉพาะของรถคันนี้ ขับมาขับสบายๆครับด้วยรูปทรงของรถ ที่มองจากภายนอกเนี่ยดูเหมือนเล็กแต่เข้ามานั่งภายในแล้วไม่เล็กเลยนะครับ อาจจะถูกหลอกตาด้วยด้านท้ายครับที่ลาดเทโค้งตัดหน่อยแถมยังมีสปอยเลอร์อีกนิดนึงนะแต่เข้ามาแล้วดูโปร่งครับดูจากกระจกหลังนี่ทัศนวิสัยด้านหลังยังเห็นเต็มจอว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับยังเห็นเต็มจอเหมือนรถทั่วไปนะฮะ ไม่ได้เกิดความรู้สึก หลอกว่ามันแคบหรืออะไรนะครับยังเห็นทัศนวิสัยยังเห็นได้ทุกมุม เหมือนรถที่เป็นท้ายตัดปกตินะครับ ช่วงล่างอย่างที่บอกครับพอเป็น GR Sport นี่แม่ขับได้สนุกครับเนี่ยเข้าโค้ง ไหลลื่นแล้วก็ไปนิ่งๆครับไปนิ่งๆไม่มีอาการดิ้นไม่มีอาการ สะบัดอะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ขับในเมืองซอกแซกก็สนุกครับ ด้วยอัตราเร่งด้วยแรงบิดที่สำคัญก็คือพวงมาลัยครับ พวงมาลัยนี่คมจริงๆ ขยับทางไหนไปทางนั้นเลยครับ การเก็บเสียงดีใช้ได้นะ ถ้ากดคันเร่งแบบที่เรียกกันว่าคิกดาว เรียกความเร็วสูงๆมาอย่างปัจจุบันทันด่วนนี่อาจจะมีเสียงเครื่องมานิดๆแต่ถือว่าเก็บเสียงได้ดีครับ ขับในเมืองไม่มีเสียงรถข้างเคียงเข้ามารบกวนอะไร เสียงลมมีน้อยมากอาจจะเป็นด้วยรูปทรงรถอย่างที่ผมบอกครับ ถือว่าเป็นรถที่ เหมาะกับการใช้ทั้งในเมืองแล้วก็เดินทางนะครับ โดยเฉพาะยิ่งย้ำอีกครั้งเพราะเป็น GR Sport เนี่ยขับช่วงล่างแบบนี้ผมชอบครับ ลองดูครับ ถ้าคุณกำลังมองหารถแบบนี้ก็ลองขับดูครับ ลองดูว่า สิ่งที่ผมพูดนั้น ตรงกับ ความต้องการของท่านหรือไม่เพราะว่าเรื่องอย่างนี้ใจเขาใจเรารสนิยมอาจจะต่างกันได้ลองดูเลยครับ Toyota CHR HEV GR Sport คันนี้เนี่ยราคา 1,189,000 บาท แต่ว่าถ้าเป็น สีพิเศษสีขาวมุกเรียกกันในตลาดแบบนี้นะครับก็เพิ่มอีก 7,000 บาทนะฮะเพิ่มมาอีก 7,000 บาทก็ตัดสินใจกันเอาเองจะเลือกตัวไหนอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วถ้าไม่ได้เป็น GR Sport เนี่ยสนนราคาก็อยู่ที่ 1,139,000 บาท ส่วนใครจะเลือกเครื่องเบนซินหรือจะเลือกตัวไฮบริดตัวล่างลงมาหน่อยหรือจะเลือกตัวท็อปที่เป็น GR Sport นั้น ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนซื้อ ลองปรึกษาหารือกันในครอบครัวดูนะครับอย่างน้อยลองขับลองนั่งลองตอบตัวเองว่าชอบตัวไหนรุ่นไหนแล้วก็เลือกเอาครับ